อัญญากินพริกไหม กินได้ไหมคะ มันเผ็ดใช่ไหม เผ็ด เผ็ดเนาะเห็นนะเราเนี่ย <laughs> นี่ พืชผักสวนครัว เพียบเลย กินมะหนูว่ากินมะไอวาหนูเอาไหมคะ ไอวาขา ไอวาขา ไอวากินไหม โอ้โหอัญญาอัญญากินพริกไหม กินได้ไหมคะ มันเผ็ดใช่ไหม เผ็ดเนาะกินไม่ได้เนาะ เต็มต้นเลยอะ เด็ดก่อนเดี๋ยวนกมากิน <laughs> ไอวา ไอวาขาหันหน้าหาปุ๊กดิไอวา <laughs> ทะเลนนะเราเนี่ย <laughs> ทะเลนนะเดี๋ยวทะเลน
อะไรนะคะ หู
อัปเดตความน่ารักของสองสาวเจเจไอวากับหมวยเล็กอัญญากันนะคะ ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงเลยค่ะทุกคนค่ะเล่นเอาแม่ที่ไม่ใจละลายไปตามๆกันค่ะ ทั้งรักทั้งหลงเลยนะ ตอนนี้นะคะ ทั้งสองสาวเขาพูดเก่งขึ้นมากเลยอะค่ะ
ฮะ ไอวาทำอะไรคะลูก
โดยเฉพาะเจเจไอวานะคะ
ไปไหนล่ะ
เริ่มพูดเก่งและพูดชัดขึ้นมากด้วยค่ะ
เอาดู
ตอนนี้หมวยเล็กของเราก็มีท่าใหม่แล้วนะทุกคนก็มีท่าไก่นะทุกคนนะแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะคะนี่ท่านี้เลย
ไอวา เราเป็นผู้ต้องหานะ อัญญาเขาบอกว่าหนูทำนะไอวา
พี่นุชเขาทำเสียงตามพี่นุช พอแล้วพอแล้วไม่ต้องขับแล้วลูกเก็บแล้วพอแล้วไม่ต้องขับแล้วลูกเก็บแล้ว คืออ้วนทำอะไร
และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือลีลาการฟ้องของแต่ละคนก็คือว่าไม่มีใครยอมใครเลยล่ะค่ะใครทำอะไรก็ต้องโดนฟ้องนะจ๊ะแต่หมวยเล็กนี่ก็จริงๆเลยค่ะชอบแกล้งเจเจไอวาเหลือเกิน
โอ๊ยเดี๋ยวทับเท้าทับเท้าอ้วนนี้แล้ว
ใครทำหนู ใครทำคะ
อายาทำ
ใครทำ ใครทำหนู ใครทำหนู ไอวาเหรอลูกทำอะไรคะ
อุ้ย ออกมา อัญญาลุกลูกอย่าไปนั่งทับพี่อย่างนั้น ดูสิแล้วพี่มันยอมที่ไหนแล้วเนี่ย
ไอวามาหาป้าปุ๊กมาเร็วเร็วมาป้าปุ๊กช่วย มาเร็วช่วยกินข้าวมาเร็วมาโอ้
อายาทำอ๋อ
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวได้มีแรงนะลูก
กินข้าวแล้วจะได้แข็งแรงเลยเวลาน้องทับจะได้ไม่เจ็บอ่ะ อูเก่งมากเลย
ไอวาใครทำไอวาทำเหรอคะ อัยวา อัยวา ใครทำหนู อัยวาเหรอลูกทำอะไรคะ อัยวาทำอะไรคะลูก อัยวา เราเป็นผู้ต้องหานะ อัยวา หุยจิ้งจกอยู่นี่อัยวา นี่อัยวา จิ้งจกอยู่ไหนคะ เอาใหม่เนาะ